สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของ 77UPLive นะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเรากดล็อกอินเข้าสู่ระบบเลยนะครับ ถัดมานะครับหน้านี้ก็จะเป็นทางเข้าเล่นของเว็บไซต์นะครับให้เราไปที่คาสิโนนะครับคุณผู้ชมส่วนวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำค่ายที่ผมเล่นประจำนะครับคุณผู้ชมเป็นค่ายนี้นะครับที่มีรูปโล่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราเติมเครดิตเข้าไปด้วยนะครับกดปุ่มทางขวาเนาะ เครดิตเอาไปสัก500แล้วกันนะครับ add ไปนะครับเริ่มเลยเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็สาเหตุหลักๆนะครับที่ผมเลือกเป็นค่ายนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะมีเกมสล็อตอีกหลายค่ายมากมายในนี้เลยนะครับแพทมิติเพนะครับ PG Soft Red Tiger Space Gaming แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปกันที่ PG Soft นะครับขอผมหาเกมสักครู่นะคุณผู้ชม เล่นอะไรดีเอ่ย เอาเป็นเกมนี้ก็ได้นะคุณผู้ชม Hip Hop Panda เนาะอันนี้ยังไม่เคยเข้ามาเล่นเลยนะครับ มาลุยกันนะครับคุณผู้ชม รอเข้าเกมสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคมาแล้วนะครับคุณผู้ชมรายจ่ายดูได้จากตรงนี้นะครับคุณผู้ชมพวกสัญลักษณ์ต่างๆเนาะพวก Y แล้วก็ free spin แล้วก็ลูกระเบิดนะครับไล่ลงมาก็เป็นพวก รายจ่ายของมันเลยนะครับ ในรายจ่ายนะครับถ้าเกิดขึ้นรูปแบบนี้นะครับแล้วเราเข้านะครับมันจะเป็นตัวคูณให้แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะพอเข้าใจนะครับ เลื่อนลงมานะครับฟีเจอร์ลูกระเบิดก็ถ้าเกิดเข้าแถวกลางแบบนี้ก็จะระเบิดทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ free spin นะครับคุณผู้ชมจะมาทั้งหมด3 spin เนาะแต่จะลงเท่าไหร่นี้อีกเรื่องนะครับเกมนี้คูณสูงสุดอยู่ที่50นะครับคุณผู้ชมโอเคประมาณนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ทุนมาที่500นะครับเดี๋ยวผม bet สัก 24แล้วกันนะครับคุณผู้ชมมาลุยกันนะผม ผ่านไปนะครับ อันนี้ได้ตัวคูณเนาะ ลงมาก็ยังมีตัวคูณเพิ่มนะครับ110โอ้เยอะนะ ถือว่าจ่ายแพงอยู่นะครับคุณผู้ชม โอเค ไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ ตัว Q เข้าไปนะครับ รูปภาพต้องเข้าตัวคูณด้วยนะคุณผู้ชมถึงจะได้เนาะ ไปครับผม โอ้ซาลาเปาครับผมคูณ2เนาะY ลงมานะครับได้ทั้งซาลาเปาได้ทั้งตัว K ด้วยนะครับคุณผู้ชม ลงมาเป็นลูกระเบิดนะครับตัว J คูณ2ไปนะครับ ระเบิดทิ้งไปเนาะ ตัว Q เข้าไปนะครับระเบิดลงมาอีกแล้วคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ free spin มา3 free spin แล้วนะครับคุณผู้ชมโอเค ลงมาผมเป็น Y คูณ6นะครับซาลาเปาเนาะ โอเค ยังอยู่ที่ Y คูณ15คุณผู้ชม572แล้วนะครับขึ้นมานะคุณผู้ชม free spin เข้าด้วยนะครับ ได้มาทั้งหมด3 free spin นะครับ ตอนนี้กำไรขึ้นมาแล้วนะคุณผู้ชม ลงมาตัว Q กับซาลาเปานะครับ คูณ5นะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดมันหยุด combo นะครับตัวคูณจะเริ่มที่5เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดมัน combo ไปเรื่อยๆตัวคูณจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ซาลาเปานะครับ อ้าว free spin มาเพิ่มอีกแล้วนะครับตอนแรกหมดไปแล้วคือตอนนี้ขึ้นมาอีก3 spin เนาะ โอเคตัว J คูณ5นะครับ ตัว A คูณ6 ลงไปโอ้ spin ลงมาอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมเพิ่มมาอีก3แล้วนะครับว่ะ combo ยาวๆเลยนะครับ spin เรา โอเคลงมาอีกแล้วคุณผู้ชมลงมาอีกแล้วนะครับ ไปครับผมคูณ5ไล่ลงมาเป็นซาลาเปานะครับไม่มีรูปภาพข้างบนเนาะไม่คูณนะครับคุณผู้ชมแตงโมก็ไม่มีนะครับ เสียดายเนาะ ได้ตัว A คูณ5ไปนะครับ ระเบิดทิ้งไปเนาะ โอ้เป็นบะหมี่นะครับคูณ5เนาะคุณผู้ชม โอเคกระดิ่ง ระเบิดทิ้งไปนะครับ สปินลงมาอีกแล้วคุณผู้ชมสปินลงมาเพิ่มอีกแล้วนะครับตอนนี้คูณ8ไปแล้วนะครับ โอ้โหยาวๆเลยคุณผู้ชมยาวๆเลยนะครับ อะไรมันจะยาวขนาดนี้นะครับ โอเค โอ้ ไปครับผม ลงมาโอ้ยได้ Y คุณผู้ชมตัวคูณด้วยนะครับ คูณ8ไปแล้วนะครับระเบิดไป ได้ตัว K ก่อนคุณผู้ชมยังไม่ระเบิดนะครับ โอ้ได้เจ็บไม่มีตัวคูณคุณผู้ชมเสียดายว่ะ ระเบิดทิ้งไปนะครับ โห Y มาคูณ10นะครับตอนนี้โอ้คูณระเบิดเลยคุณผู้ชมคูณยาวๆเลยครับผม ลงมาครับผม ได้ free spin มาเพิ่มอีกแล้วนะครับแล้วก็ระเบิดทิ้งไปอีกแล้วนะโอ้ย spin ลง2ตัวเลยคุณผู้ชมตอนนี้ spin มา6ตัวด้วยกันนะครับคูณ15เนาะ ตอนนี้เรา bet ที่24นะคุณผู้ชม spin มาเพิ่มอีก2ตัวเป็น6นะครับ ไปครับผมไปกันยาวๆเลยนะครับ combo ดีจริงๆคุณผู้ชม มี spin ฟรีอย่างเดียวเลยนะครับ หลังจากที่ปั่นเข้ามาตอนแรกเนาะ ไป โอเค สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมจบแล้วนะครับ จบมาที่ 2,540 นะครับ เดี๋ยวรวมเงินรางวัลมาที่ 3,112 บาทนะครับคุณผู้ชม วันนี้ทุนมา 500 นะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 3,568 นะครับคุณผู้ชม เป็นไงครับผมเกมนี้สุดๆจริงๆนะครับ สุดจริงๆนะครับ ทั้งคอมโบทั้งตัวคูณนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจนะครับ สามารถแอดไลน์ ID ได้ที่มุมด้านขวาบนนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ที่ description ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้ครั้งหน้าผมจะมาแนะนำเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ